ออกจากคอกกันแล้วพี่น้อง นำกลนกันออกมายาวๆแล้ว ไปไหนกัน จะไปไหนกัน บ่ฟังเลยเด้พี่น้อง จะไปไหนกัน เดี๋ยวนำ อึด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 นำกลนกันออกมาดีดีพี่น้อง พุ่นพุ่น พุ่น นั่น จะไปไหนกัน หืม จะไปไหน ฮะ แม่อนุญาตให้ออกหรือยัง ฮะ แม่อนุญาตให้ไปหรือยัง โอ้ เบิ่งพี่น้องพากันแลนตามก้นกันไปดีดี ไปหากินในบักยางเด้อนี่ จะไปไหนกันน่ะ แลนกันแล้ว พี่น้องดู แอบดูบนบ้านเลย พุ่นผู้หนึ่งอยู่พุ่น ไปหากินหญ้าไอ้ทางพุ่น ดูทุกคนว่าดูนะแล้วว่าเราจะไปทำอะไร ไปกินอันในหมักยางพี่น้องเอ้ย มักคักเสียบในไดบุในหมักยางก็ได้ นั่นดิ นั่นดิ พากันไปกินในหมักยาง มันร่วงลงเต็มพื้นเลยนะทุกคน เราก็กวาดมากองไว้ตรงนี้ ทีนี้เขาก็มาหากิน ไปแล้วพี่น้อง กัดแตกเปาะเปาะ ไปหากินไอ้ เม็ดยางนะทุกคนตรงนี้ อันนี้เมล็ดที่มันร่วงลงมานะทุกคนจ้ะเด็กกัด ไก่ก็รอกิน ไก่ก็รอกินไอ้เศษเล็กๆที่มันร่วงลงที่หมูน้อย เต้าแคะมันกินไม่หมดนะคะทุกคนดูดูดูแย่งกินใหญ่เลย ไก่ก็ นั่นนั่นนั่น นั่น นั่น ไก่กับแขวยาวยาวกับบ่พากันเจาะกินเอง เป็นเลยพี่น้องจ้ะ รอกินกับหมูนะคะทุกคนเห็นเลยเด้ พากันแย่งกันกินยาวยาว ดูดูดู พอกัดแตกแล้วแล้วมันสิมีสินหน่อยๆนะจ้าทุกคนจ้าลวง หมูเพิ่นก็กินบ่หมดเนาะเพิ่นสิกินแต่เส้นใหญ่ๆไก่ก็ทากินนำมันเด้ทั้งเป็ดทั้งไก่ ดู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 ทุกคนแย่งกันกินใหญ่แล้ว แอบดูค่ะดูนั่นนั่นนั่นว่าเขาสิเฮ็ดแนวใดกัน เห็นบ่คะทุกคนจ้ะ เห็นตาแพงอยู่นำกันยาวยาว แย่งกันกินอึกทึกคนบัดที่นี่พอหมูกัดแตกแล้วแล้วไก่กับเป็ดก็สิพากันไปแย่งกินเด้พี่น้องเห็นบ่ เบิ่งเพิ่นก็พอเพิ่นเด้มึนคัก อันเป็ดก็ได้ เบิ่ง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 แย่งกินทุกคนกัดก้นหมู เบิ่งพี่น้อง <laughs> กัดก้นเขาโอ้ยเป็ดเอ้ยก็แหบมันแตกกัน เบิ่งเบิ่งพอเขามาหากินก็มาแย่งเขาพี่น้อง โอ้ยกระบัวกระบวน เบิ่ง เก็บไปหากิน กินเมล็ดยางที่มันร่วงลงมาพี่น้อง เยอะมากเลยค่ะทุกคนจ้ะ ไก่ก็สิทากินนำคือกันเด้พี่น้องเอ้ย กินไอ้ ชิ้นเล็กๆที่มันร่วงจากปากหมูนะทุกคน เบิ่งแย่งกันกินอึกกระทึก ดูเป็ดนะทุกคนดูเป็ด ดูเป็ดดูพี่เป็ด ดูพี่เป็ด พี่เป็ดก็รอแย่งกันดูเขาไม่ให้กินก็กัดเขาเนี่ยนะนั่นนั่น นั่น ก็เป็นตะบึงของเขาพี่น้องจ๊ะ <laughs> แอบเบิ่งเขาพี่น้องจ๊ะเบิ่งเป็นตาซัง ออกจากบ้านแล้วเฮาพาได้ให้ออกก็ออกแล้วพี่น้องจ๊ะ แม่อยู่ในคอกค่ะแม่ อันนี้พวกเด็กๆออกได้ค่ะเป็นรูเล็กๆอ่ะออกมาเลยคนจะ พากันนำก้นกันออกมายาวๆเดี๋ยวมาหากินได้บางอย่างอะพี่น้องจ๊ะ เต็มเลย ไปหากินเป็นเลยพี่น้องจ๊ะ อาจ้าทุกคนเอาความน่ารักของเต้าหมูแคะมาฝากค่ะฝากกดไลค์ฝากติดตามด้วยนะคะ ทักทายกันได้นะคะทุกคนจ๋า ฝากด้วยนะคะฝากช่องด้วยนะคะสวัสดีค่ะ